ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาทดสอบตัวกระสุน จำนวนสี่รุ่นแล้วกันนะครับ เริ่มด้วยตัวนี้ฮะ Hornady ฮะ สองครับ LAPUA Center X ตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่นะฮะ จะเปรียบเทียบกับตัวเดิมครับ Lapua Midas Plus และตัวที่สี่ครับเปรียบเทียบกับตัว เกรดแข่งขันฮะ Eley Tenex ครับที่ระยะ ห้าสิบเมตรครับ จะยิง จุดนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามลำดับครับ ชุดละห้านัด ที่ระยะ ห้าสิบเมตรนะฮะ เดี๋ยวลองดูกลุ่มแล้วกันนะว่า จะเป็นยังไงครับ ครับชุดที่หนึ่ง ครับชุดที่หนึ่งนะฮะเริ่มด้วย Hornady นะครับห้านัด เรายิงเป้าบนก่อนนะครับ ครับต่อด้วยชุดที่สองนะครับเป็น Lapua Midas ครับ Lapua Midas Plus จุดขวามือนะครับ ครับต่อไปชุดที่สามนะฮะ จะเป็น Eley Tenex ครับ เป็นจุดวงกลมด้านล่างนะครับ ครับต่อด้วยชุดสุดท้ายนะครับ จะเป็น LAPUA Center X ครับ จุดซ้ายมือนะครับ โอเคครับ เรายิงครบทั้งสี่ชุดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูเป้ากันเลยครับ ครับ จากกลุ่มกระสุนชุดแรกนะครับ จะเป็นของ Hornady ครับ ถือว่ากลุ่มสวยนะครับ ไม่หลุดจุดดำครับ ความเร็วการยิงก็ถือว่าเร็วนะครับ ยิงต่อเนื่อง แล้วก็ผู้ยิงเนี่ยยังมีอัตราการหายใจที่ยังหอบอยู่ครับ เพราะว่าเพิ่งเดินกลับมาจากระยะ ห้าสิบ เมตร ตัวที่สองครับ Lapua Midas ครับ ออกมาถือว่าดีครับ ยังไม่หลุดกลุ่มดำครับ แบ่งเป็นสองกลุ่มครับ กลุ่มบนกับกลุ่มล่างครับ และตัวที่สามครับ Eley Tenex เกรดโปรนะครับ จัดกลุ่มได้ดีครับ มาเป็นอันดับที่หนึ่งได้เลยครับ ไม่หลุดดำนะฮะ เจาะกระดาษได้สวยด้วยครับ นับกลุ่มได้ออกมาประมาณสามรูครับ และตัวที่สี่ครับ ตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่ครับ รีวิวจากต่างประเทศ Lapua Center X กลุ่มดีนะครับ ถ้านับกลุ่มชุดแรกที่ไม่รวมนัดที่โดดเนี่ย ออกมาประมาณสาม สามรูนะครับ ครับ เพื่อเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ เผื่อคนที่สนใจการใช้ลูกกระสุนตัวต่างๆครับ สำหรับคลิปนี้ผมได้ตัว Lapua Center X เลยเอามาลองให้เปรียบเทียบกับตัว Lapua Midas แล้วก็มี Hornady ด้วยครับ และยังไม่ทิ้งตัว Eley Tenex ที่เป็นอันดับหนึ่งของ Eley ที่จากคลิปที่แล้วนะฮะ เพื่อเปรียบเทียบการยิงของแต่ละวันให้ชมแล้วกันครับครับจากคลิปที่แล้วนะฮะ ผมมีปรับขา scope ให้สั้นลงนะครับ ระดับ scope จะเตี้ยลงครับ ผมจะเอาตัวรองแก้มออกครับ เพื่อไม่ให้แก้มไปชิดตรงตัวรองแก้มมากเกินไปครับ ทำให้ท้ายสะบัด เวลาลั่นไกครับ เหมือนเดิมครับ ตัวถ่วงน้ำหนักยังอยู่ครับ แล้วก็ตัวติดกระสุนหลอกตัวนี้ผมเป็นแบบตีตุ๊กแกเข้ามาแล้วนะฮะ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันได้ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ